คนเราเวลาภาวนาเป็นชั่วโมง มันจะมีความคิดว่ามันไหนๆมีชั่วโมงก็ค่อยๆลงไป ทีนี้เรานั่งภาวนาสัก5 นาที ต้องเอาจริงเอาจังสักหน่อย จะได้เปลี่ยนนิสัย เราอยู่กับลมอยู่ในลมในปัจจุบัน ลมเข้าเป็นยังไงลมออกเป็นยังไงแล้วก็ปรับปรุงตรงนี้แหละ เมื่อปรับปรุงลมก็จะเป็นการปรับปรุงจิตใจของเราด้วย ก็ลมดีเมื่อใจก็ใจคอก็ค่อยสบายเมื่อใจคอสบายอยู่ในปัจจุบันเราจะได้ทำงานได้ ก็งานที่จะต้องทำก็อยู่ในปัจจุบัน ท่านสอนให้อยู่ในปัจจุบันไม่ใช่ว่ามันแค่สบาย ท่านให้พูดถึงอยู่เสมอว่านี้เราเกิดมาแล้วเรามีเวลาเหลืออยู่เท่าไหร่เราก็ไม่รู้ งานที่จะต้องทำก็ยังมีอยู่ งานในจิตใจของเราเราก็ทำ จะทำตอนไหนก็ทำตอนนี้แหละ ไม่ต้องไปรีรอ แต่ว่าวันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดที่เราจะทำได้เพราะเรามี ส่วนพรุ่งนี้เราก็ไม่รู้ แต่วันนี้เรารู้เราก็เอา ทำงานตรงนี้แก้ไขตรงไหนจิตใจของเรายังมีขัดข้องอยู่ ยังมีห่วงเป็นใยอยู่ เราก็ไปตัดออกตัดออก พอถึงเวลาจริงๆก็จะได้ตัดง่าย ถ้าคนไม่เคยตัดมันก็ตัดไม่ได้เลย พอถึงเวลานั้น แต่ที่นี่เราเตรียมไว้ เรียกว่าเป็นผู้ไม่ประมาท ทำงานตอนที่น่าทำก็ตอนนี้แหละ ลุกจากที่อย่าไปทิ้งภาวนานะอยู่กับองค์ภาวนากันแล้วกัน พอถึงเวลาที่จะนั่งเป็นชั่วโมงชั่วโมงใจของเราจะได้ลงทันทีเราจะได้ทำงานเต็มที่เลย นี่เรียกว่าแก้นิสัย ทำเป็นนิสัยที่ดี เมื่อเกิดมาแล้วเราได้ประโยชน์จากความที่เราเป็นมนุษย์ได้เต็มที่เหมือนกัน ก็ความดีของมนุษย์มันไม่ได้อยู่ที่กามสุขมันก็อยู่ที่ จิตใจของเรารู้ตัวขึ้นมา ปลดปล่อยตัวเองจากสิ่งทั้งหลายที่จะสร้างความทุกข์ นี่ความเป็นมนุษย์มันดีตรงนี้สัตว์เดรัจฉานก็ทำไม่ได้เทวดาก็เขาทำได้แต่ส่วนมากเขาหลงใน สุขสมบัติของเขา นี่เราพอมีความทุกข์อยู่บ้างมีสุขอยู่บ้างมันเตือนใจ ว่าเรามีโอกาสที่จะสร้างความดี อย่าให้ไปหลงไปตามเรื่องอื่น แต่ว่าเป็นโอกาสของเราที่จะสร้างบารมีของเราให้ได้ นี่เรียกว่าได้ประโยชน์จากปัจจุบัน ทุกลมหายใจเข้าออก